เลขแล้วตัวใด
บอก766กับอัน97
ไว้เข้าเก็บอยู่กันถือตัว
คือ 5 บาท
นั่น 3 บาท
มันถือ97
9766
66
66
เก้าเก็บบ่ซื้อกันมาว่าคือกูจะคนกูได้ซื้อเลขแล้วลองมึง5 บาท ถือจ้อย
อยู่ท้ายรูปไปด้วยเขียว
บ่ ค่ะสวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะมาต่อกันหวยลาวของพ่อเฮงกับของเซียนใหม่ เอาที่ผ่านมาของเซียนใหม่มันให้เด่น1รอง6นะคะตัวกันเข้าตัวกัน66มาท่านผู้ชม มาเบิ่งกันก่อนสูตรหลักสิบหลักหน่วยของพ่อเฮงคนเขานะคะ นี่ก็คือ หน่วย10ของคนหน่วย7และหน่วย6นะคะ เข้า2หน่วยนะคะท่านผู้ชม เข้าหน่วย6และหน่วย7นะคะ ตัวนี้ไม่เข้านะคะท่านผู้ชมนะคะเอากระเบิง หลักหน่วยของเขายิ่งเป็นหลักเด้อนะคะส่วนมากหลักสิบเพิ่นกับเข้าแน่บ่เข้าแน่นะคะท่านผู้ชม ยามเวลาเข้ากับเข้าสองเด้งนะคะ ของเซียนใหม่ของเซียนใหม่ ของเซียนใหม่เข้า66นะคะ หลัก5ก็มี56นะคะ ก็วันนี้ชุดเต็มนะคะ ของพ่อเฮง ชุดเต็มเขาสองเด้งในหน่วยเพิ่นนะคะ16และ13นะโอ้ชุดเต็มนะคะงวดนี้ถ้าเกิดเป็นชุดเต็มก็ต้อง เน้นมาตามสูตรนะคะตามสูตรของเพิ่นก็จะมีตัวเนี้ยที่ตารางให้6คู่เด่นเน้นๆนะคะ เสียงจักรจันทร์มาแล้ว วิ่ง มี5นะคะมี7หลัก10ตัวนี้นะคะผู้ชมมี1นะคะ3ตัวนี้จะมาบอ1ตัวนะคะแต่ว่าสูตรก็จะมาตาม5กับ7นะคะ ตัวเด่นเด่นเน้นๆก็นะคะ56 55นะคะ52นะคะ5 53 76 75 72 73นะคะ16 15 12และ13นะคะส่วนตัวเด่นๆก็มี56 76 55 75และ15นะคะท่านผู้ชมก็พิจารณามึงนะคะหลักสิบหลักหน่วยนะคะของพ่อเฮงนะคะ ของเซียนใหม่นะคะของเซียนใหม่ต่องวดก่อน นะคะเราก็เบิ่งกันของเซียนใหม่คนไหนจะได้มา เซียนใหม่เห็นเด่น7นี่ว่ะเด่น7เด่น7นะคะรอง9เด่น7รอง9นะคะของเซียนใหม่นะคะของเซียนใหม่เซียนใหม่นะคะผู้ชม เด่น7เด่น7รอง9นะคะเข้ากันก็ของพ่อเฮงบอนะคะผู้ชมวันนี้ เด่น7รอง9นะคะ73นะคะ ทั้งเสียงลมทั้งเสียงจักรจันทร์นะคะผู้ชม76 90 93นะคะตัวกันนะคะ72และ96นะคะ96อีกหนึ่งตัวนะคะ อีกหนึ่งตัวด้วยนะคะ77ของเซียนใหม่นะคะ3ตัว ท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมนะคะก็มีเขามีหลุดนะคะของแต่ละเซียนเนาะนะคะ มาเบิ่งมาเปรียบเบิ่งของก็ของพ่อเฮงก่อน จะพิจารณาดูเนี่ยหวยของพ่อเฮงนี่นะคะผู้ชมจะเกิดมาหลายๆ เนี่ยของคนนี่6เนี่ย6มา4ตัวอันสิประมาณนี้ งวดนี้ มี7นะคะ7มาเยอะนะคะ7ประเด็น7ประธานผู้ชม7มาหลายๆ7ก็มี75 55 76 75 72 73นะคะ มาเปรียบสูตรนะคะอาจารย์ผู้ชมนะคะ ก็ขอสวัสดีนะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ชม FC นะคะที่เข้ามารับชม ช่องเอื้อยเขียวพารวยนะคะบางครั้งมันการหลุดนะคะผู้ชมบางครั้งมีเข้ามีหลุดนะคะก็ขอโทษขออภัยนะคะ แทนซิมเซียนนะคะสวัสดีค่ะนะคะขอให้มีโชคมีลาภนะคะการเฮงตองวัดนะคะท่านผู้ชมนะคะสวัสดีนะคะ